สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอุ้มจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนไฟ Ambient Light ในรถ ฮุนได สตาเรีย นะคะ ก็คือวิธีการเปลี่ยนทำยังไงก็คืออย่างแรกเลยค่ะ เราสังเกตตรงพวงมาลัยรถเราค่ะ ปุ่มเลื่อนตรงเมนูค่ะ จะอยู่ฝั่งขวา แล้วก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะคะ เราก็กดเลยค่ะ อ่า กดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งค่ะ ให้มาอยู่ที่รูปฟันเฟืองค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงให้มาอยู่คำว่า Light ค่ะ แล้วเราก็กดโอเคเข้าไป เลื่อนลงมาอีกค่ะ แล้วให้มาอยู่ตรงที่คำว่า Ambient Light Color ค่ะ กดโอเคเข้าไปเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมดสิบเฉดสีเลยนะคะ ให้เราเลือก อ่า ก็คือเราชอบสีไหน อย่างชอบสีเขียวก็โอเคเข้าไปเลยค่ะ ชอบสีเหลืองก็โอเคเลย ชอบสีแดงก็ติ๊กโอเคเข้าไปค่ะ แล้วก็เราก็สังเกตตรงในรถเราค่ะ ว่าเปลี่ยนสีหรือยังค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่มบรรยากาศภายในรถห้องโดยสารเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะรู้สึกแบบชอบสีไหนแล้วก็สบายตาสีนั้นนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะทำง่ายๆค่ะ ลูกค้าลองทำตามดูกันนะคะ